เป็นทั้งลูกหม้อเด็กปั้นสโมสรและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่เรอัลมาดริดเคยมีมาและเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เรอัลมาดริดเคยสร้างมาอิเก กาซิยาส สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนย้อน time machine ไปดูเรื่องราวของอิเก กาซิยาสกันหน่อยนะครับหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีมากๆนะครับของเรอัลมาดริดนะฮะและเป็นตำนานของเราอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับโอ้โหก็ต้องย้อนไปหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ทุกคนเนี่ยที่ได้ดูอิเก กาซิยาสมานะครับ คิดเห็นเป็นตรงกันนะครับว่าเขาเนี่ยคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมากๆเป็นหนึ่งในตำนานที่ทุกคนนะฮะน่าจะได้เห็นนะฝีไม้ลายมือกันมานะฮะหลายต่อหลายเกมเพราะอยู่กับเราเนี่ยนานมากนะครับตลอดทั้งอาชีพ ยี่สิบห้า ปีนะโอ้โหอิเก กาซิยาสนี่สุดยอดมากนะครับอ่ะวันนี้ผมจะขอพาไปเริ่มที่นะครับตั้งแต่เขาอยู่ในชุด Academy นะจนไปถึงกระทั่งการย้ายออกซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้นะฮะอาจจะไม่ได้จบในคลิปเดียวนะอาจจะมี episode สองด้วย นะครับเพราะว่าเรื่องราวอิเก กาซิยาสเนี่ยดูเหมือนจะน้อยแต่ไม่น้อยอย่างที่คิดนะครับอ่ะผมขอพาไปเริ่มตรงที่อิเก กาซิยาส เฟร์นันเดสนะครับเด็กปั้นของสโมสรของเรานะก็เขาผ่านการทดสอบฝีเท้านะครับแล้วก็มาอยู่ใน Academy ของเราเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็จนจบนะฮะอาชีพของเขากับเรอัลมาดริดเนี่ยคือปี สองพันสิบห้า นะซึ่งตอนนั้นนะครับเดี๋ยวผมค่อยพาไปไล่เรียงกันนะครับว่าปี สองพันสิบห้า เป็นยังไงต่อนะฮะไปที่ไหนได้รางวัลอะไรบ้างและเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะครับ อ่ะเขาเริ่มต้นอาชีพนะครับในเสื้อของเรอัลมาดริดเนี่ยตั้งแต่เก้าขวบนะฮะ น้อยมากอายุน้อยมากนะผมว่าเก้าขวบเนี่ยเป็น แบบคุณต้องมีใจรักนะคุณต้องชอบในฟุตบอลจริงๆนะครับและตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เขาบอกว่าอิเก กาซิยาสเนี่ยปักหลักนะครับแล้วก็มีความมุ่งมานะมากนะฮะในการที่จะเล่นในตำแหน่งนี้ก็คือผู้รักษาประตูคือผมต้องบอกแบบนี้ว่าส่วนใหญ่นักเตะอายุน้อยๆนะครับหรือว่าที่เข้ามาในชุด Academy เนี่ยเขาจะ ค้นหาอ่าเฟ้นหาตัวเองก่อนนะครับว่าตัวเองเนี่ยถนัดในตำแหน่งไหนนะครับบางคนก็อาจจะเป็นกองหน้าเริ่มต้นกองหน้าใช่ไหมลงไปเรื่อยๆนะครับไปเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ลงไปกองกลางตัวรับกองหลังผู้รักษาประตูแบบนี้ก็มีหรือแม้แต่กระทั่งผู้รักษาประตูเนี่ยขึ้นมาเล่นเป็นกองหลังกองกลางขึ้นมาเป็นกองหน้าก็มีนะฮะแต่กาซิยาสนะครับเขาบอกว่า ตั้งแต่เริ่มมาอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ย เขาเล่นเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูฝึกฝนในตำแหน่งผู้รักษาประตูเพียงอย่างเดียว คือ ดูแบบนี้มีความตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็การพัฒนาเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นก้าวกระโดดนะคือในรุ่นเดียวกันนะครับมันก็มีหลายคนใช่ไหมที่อยู่ในชุด Academy นะครับหนึ่งในนั้นก็มีอิเกกาซิยัสที่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับเขาบอกว่าด้วยสถิตินะครับด้วยฝีไม้ลายมือเนี่ย outstanding ออกมาเลยนะครับสำหรับอิเกกาซิยัสนะ แล้วก็จนเขาเนี่ยอยู่กับเรามาถึงในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับหลังจากนั้นนะฮะหลังจากที่เขามาอยู่ในชุด Academy ของเราเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับในตอนนั้นเขาก็ยังอยู่ในชุดเยาวชนของเรานี่แหละนะครับแต่ เชื่อไหมทีมชาตินะฮะทีมชาติสเปนนะครับเรียกเขาไปติดทีมชาติแล้วใน ยู สิบห้า นะครับ ยู สิบห้า เรียกไปเดบิวต์นะครับเดบิวต์แรกในสีเสื้อของทางทีมชาติสเปนเนี่ยนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าหก แล้วก็หลังจากนั้นตามลำดับเลยครับ ยู สิบหก ก็เรียกไปนะครับ หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ยู สิบเจ็ด ก็เรียกไป หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับแล้วก็กาซิยัสเนี่ย ต้องบอกว่าได้ก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่งนะฮะตั้งแต่ ยู สิบแปด ขึ้นมา ยู สิบแปด ขึ้นมา ยู สิบเก้า ไม่ต้องไปเล่นเลย ไปถึง ยู ยี่สิบ นะครับอันนี้เฉพาะของทีมชาติสเปนนะครับคือก้าวกระโดดณเวลาที่เขายังไม่ประจำการชุดใหญ่ นะอันนี้ทุกคนลองสังเกตนะคือ ตั้งแต่อยู่กับเราเนี่ยนะฮะแล้วก็ในปี เก้าหก ก็ได้ติดทีมชาติละ ยู สิบห้า ตอนนั้นอายุยังไม่ถึง สิบห้า ดี นะครับและก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยมันต้องกาซิยัสจริงๆนะครับอันนี้เป็นช่วงระดับที่เป็นเยาวชนนะครับแต่พอนะอายุ สิบหก ปีเนี่ย นะช่วงอายุ สิบหก ปีเนี่ยเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านถือว่าเป็นจุดที่กาซิยัสเนี่ยคือ เขาเรียกว่าไงปังในอาชีพเลยนะครับได้ขึ้นมาประจำการชุดใหญ่ของเรอัลมาดริดในวัย สิบหก ปีนะครับ ส่วนระดับสโมสรนะครับกาซิยัสเนี่ยไต่เต้าขึ้นมานะครับอยู่กับเรอัลมาดริดซีนะฮะในชุดเยาวชนณเวลานั้นนะฮะปี เก้าแปดถึงเก้าเก้า นะฮะก็คืออยู่เพียงฤดูกาลเดียวนะฮะปีต่อไปขึ้นมาอยู่กับชุดกาสติยาปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับและหลังจากปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า หรือช่วงปลายปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ย เขาขึ้นมาประจำการชุดใหญ่ของเรอัลมาดริดนะครับจนถึงปี สองพันสิบห้า ด้วยสถิติแบบนี้ด้วยการเล่นแบบนี้แน่นอนครับกาซิยัสนะคือก้าวกระโดดในอาชีพไวมากนะครับ แล้วก็แมตช์ที่เป็นแมตช์เดบิวต์กับชุดใหญ่แมตช์แรกนะครับไม่ใช่แมตช์เหย้าด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นแมตช์เกมเยือนนะครับซึ่งวันนั้นเราไปแข่งที่ซานมาเมสสนามของทางแอตเลติกบิลเบานะครับผมในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะเป็นการเดบิวต์นะครับของทางกาซิยัสนะครับผมและในณเวลานั้นเนี่ยนะฮะด้วยความเป็นเด็กปั้นเป็นลูกหม้อของสโมสรนะครับก็ไม่ได้ขึ้นมาประจำการเป็นมือหนึ่งนะ เป็นมือสามครับ ก็เหมือนกับชุดกาซิยาปัจจุบันนะครับผมที่เวลาถูกเรียกตัวขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมาประจำการเป็นมือสามก่อนนะครับจะได้ลงไม่ได้ลงอันนี้ไม่รู้นะครับแต่กาซิยาสได้ลงนะครับซึ่งณเวลานั้นนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งกับมือสองนะครับก็คือโบโดอิกเนอร์นะฮะแล้วก็ซานติอาโกกายิซาเลสนะครับที่เป็นมือหนึ่งมือสองณเวลานั้นนะครับแต่กาซิยาสมือสามที่ได้สอดแทรกขึ้นมาเล่นนะฮะบ่อยครั้ง ทุกคนลองสังเกตนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยมือสามที่มาจากชุดกาซิยาเนี่ยได้ลงน้อยมากดีไม่ดียังไม่ได้ลงเลยมีแค่ชื่อนะครับแต่กาซิยาสเป็นมือสามที่ได้ลงบ่อย และพอที่ลงบ่อยโชว์ฟอร์มบ่อยพอนะฮะมือหนึ่งมือสองเนี่ยเจ็บไปเขาก็ได้มาแทนตำแหน่งตรงนั้นเลยคือเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นมือสามโดยอย่างสมบูรณ์นะครับขึ้นมาเป็นมือสามจริงแต่ว่าสามารถแข่งกับมือสองได้นะฮะหรือว่าแม้แต่กระทั่งแข่งกับมือหนึ่งได้นะฮะและสองปีเท่านั้นนะครับที่เขาถูกเรียกติดเนี่ยแบบมือสามตลอดนะครับสองปีเท่านั้นเขากลายมาเป็นมือหนึ่งของเรอัลมาดริดเลยครับอิเกกาซิยาส ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นการเริ่มประวัติศาสตร์ของทางอิเกกาซิยาสนะครับโดยที่เขาขีดเขียนขึ้นมาเองนะทั้งหลายทัวร์นาเมนต์นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาทุกแชมป์ทุกตำแหน่งที่เขาได้รับนะครับ เรามาต่อกันใน อี พี หน้า นะ มันแน่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้เป็นการเริ่มต้นนะครับการสร้างประวัติศาสตร์ของอิเกกาซิยาสก่อน อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันในรูปแบบที่อิเกกาซิยาสคว้าแชมป์เยอะแยะมากมายนะครับกับเรอัลมาดริดนะจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาคอยตามกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นัทกาซิยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ